เออเออลมาขอเดี๋ยวล่ระวังโผมันเข้าขู่ลุงลุงอะไรลุงไปไวลุงไปไวเออลุงเขาเด็กน้อยโ้ยชิงมาเขาเนี้ยตรงนี้นะพี่น้องงูอลายโอ้เขามีเคยเห็นตัวยื่นใช่ไหมอ๋อตัวพี่น้องโอ้ยหลายเตัวหลหม้อเขามันใหญ่น้องิดีทุกคนวันนี้เราพาดมาหน้าพี่น้อง หลังจากที่มาในป่าพี่น้องทางกะสีว่าคนเยอะขนาดฝนตกห้าเด้งเลยนี่พี่น้องวันนี้กะว่าโอกาสดีพี่น้องวันนี้มาเราทีมงานม้องจะมาเบื้องหน้าพี่น้องเบื้องหน้าแล้วก็เอาละโคมาส่งพร้อมพอดีประมาณพิหน้านี่กับข้าเจ้าเริ่มตุกาแล้วพี่น้องหน้าควยกับพี่เดียวประมาณพิหน้าพิทพิทปลายละสตุกาละอ่าวันนี้กะมากับทีมงานหลายคนมีเสานิมเสานิมเป็นหมาไทยเลแล้วก็บอคอนมาส่เราเป็นทีมงานฮาวลุย ือนี้เอาโคมาเซมก่อนนพี <fin anta> <ots> ่น <guarding no>? ้องอนนี้มันนังอูพืนนะชุดผู้บ่าวไทยอยู่บะมาถ่ยไม่ไม่เ่กินหอยดูบ่าวไทยแล้วกดเพิ่คนกองที่ดีเพื่อนพีองเนื้อหากินากัจักจักไม่มีเชือกินยังบีจักก็ไม่เท่าเพรามาลำหลังนะจักกังพ้นน้ำหลังันหงูเห็นหลงมันหงูหางนั้หางนั้นเลยโอ้ทางนั้นก็บบจัก้เนาะ

วิ่งพนันเด้อทีมันโา้ไหมน่ตันไหมทนไมนาพอดีเห็นตุ้งหน่นยูพี่น้องเห็นมันพอดีเห็นพอดีอะขาพอดีเห็นรีนีเรนปล้วเยแถวนี้มันเคยมีงูอยู่แล้วพี่น้องนี่นี่าบมันนะแต่เก่ามันเคยมีชาบอยู่นี่ไปชอบมวงผู้นึงนะไปชอบพานั่นเด้อ ยมมามันรับแบบพันธุ์ยามพูดอยู่เมือ่อไรว้าวตู้เลือกขึ้นางเนี่ยม <c oughs> ันอ้อผู้พัดพวกพูดรุ่นนี้นะเป็นไปแล้วเป็นไปทางนั้นเนาะทางนี้เป็น,ปนแบบแบบน้ำเสาะนะพี่น้องเสาะข้างหน้านี่มันทะลุกลางไปเลยไปผู้พัดเลยทางนี้นะอ๋อเดี๋ยวคุยคุยก<อ>ัอ่อนหางพี่น้องนะตรงน่้นเลยนะฮะ กูดงงูเห็นบ่มูสิงมูสิงมูสิงน่าจะโตบีเยอะไปเลยได้ไปเนาะต็มไหมม่ไม่เลยนย้ดออนี่มีท่าไหวใสได้เต็มไม้ไว้ทาไปเนาะโอ้ย่งเนี่ยเตดูนเดียวได้นาเบอรกาจกวาเีนแล้ว มีเห็นนวตัวงูท้ำปื้ปจกนั่เลยนะงูเป็งูจงอางนี่นาะสีแมงเนาะโอชิาบเบียวจิงหน้าเห็น่้องเลยไปช่วละมันจะถมละไม่เห็นนะโอ้เลือลกะีหางมันนะอมยู่เช่นะเจ็บจโคตรอมันไปทางเดินนะพีมันอยู่นี่เน่ยผัดเอ้ยยชกนี่มงนี่มงนี่เห็นปเห็นป นี่นี่กองมมีเห็นี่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 โอ้โคตรต้งงนี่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 เฮ้ยโจกาโจกเองมีกาได้เด้ไหมคนคนในคนียานงูไดยเอ้าดิโอแหงนั่อันนี้หามันระว่างหาคุ้จับค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆค่อยๆอุ้ยแหงี่ตุมเลยตัวยื ห่างคาดบนน่ะเฮ้ยมีคาดมีคาดมีคาดค่อยดึงค่อยดึงก่อนเนึ่มีคาดอืมขุดอีฮ้ยขุดอีกขุดอีอ่าจับเลยจับเลยค่อยๆเด้ออืมจับมินจับมินอ๋อดึงอ่อบังคับดึงบ้างไปพูดนะไปพุดนะจับคอมันโหล่มาพูนมาขมูไหมขู่พูนไหมออมนี่แหละค่อยๆุูดนะจะค่อยมากค่อยมากจับมาอ๋อโอ้ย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 ค่อยจับพูลุกๆมาเลยลุกมาเลยลุกมาเลยไปค่อยๆค่อยๆค่อยเด้อ ทางมันเดวออเออลงมาขอเดียวหระวังหมันพขูลมลูมอะไรลูบไปไว้ลูไปไวเออลูบเขาเดกน้อยเอ้ยู้ย้ยลองมือลงจับีจับีข้อนะจับีมากเอเคยเห็นอู้สิงหน้าวันนี้สิงหน้าชดอตล้านนอยอดเลยดึงบี้อ้อดึงพดีนะ โอ้เลยโอ้มดปลายไวนี่นะปอทีแต่มันห้ามไลึกถึงเลยนะนี่เคยว่ามันชีได้เจาะันหนาอะอตุ๊กอยโอยวาวเลยขอนวาวเลยขอนวาวเบิ้งวาวเบิงจับจับยืดยืดลงที่สไดว่าปลายช่องเมด เล็กสองเมตรเกือบสองเมตรอ๋อตอ๋อเบิ่งหุ่มเท่าด้ดึงผู้เดียวนะดึงช่อคนอู้โอ้บบบนี้มันมันมันโชคมันได้วได้หนีไปเดี๋ยวมันลุดมือเลยว่าได้ไปเลยได้ของแท้ของแท้พี่น้องโชคมันอ๋อโตขอจับนิดจังบ้านจับดูจับเอาไว้บ้าอยู่สองโลอ๋อสองโลวิรุโเนี่แน่สองโลแล้วนี่นะช่ำนี้นะว่าป่า แห้งไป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 ของแท้แด้วของแท้แด้วโอ้ยมองนี่มันบิดในแห้งอะไรเป็นอยอดเลยพี่น้องเออสิงมาเท่าไงจุงนี่นะพี่น้องงูอ๋อลาย<น>โอเ้เขาไีเคยเห็นตัวนี้เลยใช่ไหมนอกจากงูจงอางดดงนูงนี่สิงห,า,หางปีงาแบบนี้เออเนอะยางแห้เลยสุดแท้านั่ยัง <laughs> มียุดอยู่มันตกใหม่เนาะมันเลยตกไหมงูนี่อ้อลายตอนน้ำพี่มาเนี่ยก็เห็นนี่ อันนี้กัเบเพื่อนมันมาแต่แคมเพลน่าแล้วพี่น้องรีพอร์ตอัน,อน,นหน้าฮนมันเอาทู่งน้ำเนาะได้วางสองโลกนะน่ะน่าจะสองโลก,อโลกสองโลกปลายงูเนี่ยสองโลกปลายหมานก็อยู่ป่าอีอยู่ป่าไปสาดที่มือไปกินเล่นตัวนึงไปได้เล่นเราไปป่านะได้เล่นใน <c oughs> ผ่านเพื่นเอาได้กันเราในผ่านหลายคนที่ได้ไหมไม่ได้ขึ้นน้ำเขาทางนี้ปไปไปเบิง้ง งานนอยดีเห็ดเลยนะอบุญฟ้าพี่น้องโอ้โหวันนี้มานแห้งตั้งแต่เกิดมาหาเคยเห็นงูสิงนาใหญ่านี้เกิดมาพัดเห็นนี่นะเคยเคยเห็นแต่นั่นหรือเปลเคยเคยเห็นแต่งูนะงูมันก็งูตรงอ่างตรงอ่างเคยเห็นอยู่ฟาฟาบอว่าเจ้าวัวดกันเล่พัดดังใช่จิ้มจิ้พี่น้องอือหือล้มเหมือนหูคาปองไม่กลัวรจะ แของแท้ขงแท้แท้ว่เเต้นก่อนจุเต้นก่าเอนจุเต้นก่อนนิ้มนิ้มเต้นก่อนเต้นก่อนเอาของแท้ได้จะเงของแท้เลยเต้นก่อนพัดพัดะพัดจีเต้นก่อนไอจีวะกัดกันเจะเต้นละได้อันนั้นได้ได้แฉนวิวได้เอาหม เอาอะเอาอ๊ะเอาเอะโก้ยนี um ่ไงเจอแล้วลองดูนิมนิมเต้นค้างเลยนิมเมาว่าแอมแอมมาเต้นซ่แอมมาเต้นไมมาเต้นพี่แอมนีเป็นตอนเน่าหมานี่กาไม้หมนบ๊ปกติน่ะตัวใหญ่ทานี้นล้วเห็นในจังหะ ยาจี้อันนั้นเด้อเพราะว่าจี้คูดจี้คูดมันจะมีดานถือแหวีเพราะกระชังนี้อ่ะอือถืออยู่นี้เด้อกบกนี่ถือมือหนึ่งสามตัวเอออันตรงนั้นนะชื่อดูอะไรตรงนั้นนะเป็นริบบ์หมดนี่ช่งใช่มีเป็นแลจี้จี้งูจี้ตะกังเคือตรงไี้น้อยมุนมวนแล้วก็จี้ม้วนแล้วจี้เป็นแล้วบ่ บอย่าๆๆดิซันบิเป็นเด้ครัเจ้าดิเป็นิ้งกูขุดไเนี่ยขุดได้เลยมันเลยมีนวามอืมเกิดเถื่อไอ้ันเนาะอีพ่อขุดอีพ่อขุดอนพ่มันดประเดี๋ยวมันอันูั้นมันดานเลย ทำไมเธหลวงอย่างนี้อย่าหลวงอย่าหลวงมูเออมูนี่มูนะฮะมูตัวสะพูมูเนี่ยหมวยมีนี่คือตัวตวเออเออนีเอา้ได้เรอเอาอเอาไชน ีเหอฉันนิ่มโคด้วยเห็นไหมฮะให้โตไปล้วฮะฮะโตมาขามพะโตมาขามโอมาขามกไปตแล้วันนี้เนาะฝนตกมาดีละน้ามะขามนี่วันนึงบึได้กีนไงก็เลยว่ขี้คุณเอาเกึนออก

อาไป่น้ำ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 น้น้ำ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 นน้น้ำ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 น้้น้ำน้้น้ำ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 ้ำน้ำน Avicenya nó nó nhà nó bây chị cái lưng cho bao lắm măng cho nó măng ký nằm, nó năm mươi năm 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 nè này, năm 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 ต้มจีเนาะตวนครับต้มสีต้มสว่านใพี่้นงล้างคนจริง้างคนออามาเท่าไรองน่ปันหามันจิงควายมันได้หามมันซัดนะหเอนทีเดีะเยวนีแต่นาน้มดแงแล้วอะฝนตกแลนะฮะฝนยิบละนตกแดดว่แดดไปคนใงไล่ชื่อกบเย็ก่อกเย็ด มารก็แอมกินงูเจอกิม่งจาอใชเคยกินดูอยู่ปัดจะเฮินือกน็มาหน้าท้าผู้เดียวมันได้งูกันว่าโคบเป็นโคฉนิ่มแล้วบอยฉันเห็ดงูแลนมากินงูถึงเหี้ยว้หลุดออกหลุดงูดรอน เลื่อนอ่ออะไรได้ได้คือาีเลือนมือเ um. ื่อมือแอมโอ้คว yeah> ันเฉยลูกอะลอกลอกได้ปเปเเไปได้ก็ได um, ้สบายเอออันนี้มันก็ออหนังแดแหม้อมีห้าวอันนี้มีอนี้มีมันมันมีเยอะเนาะ อยู่เลยอ้นะอลูก็เป็นวดี๋ยม่ห็ดีๆ้วพัขอคอชุกแล้วนี่ของคออยู่เดี๋ดีๆเริ่มพามือได้ใจธนาปะบนอนนี้มัพาเืชนาบเลยพาบีหนึ่งก็เห็ดมันอะจุนี่เอ็มเอาใหญ่เลยนะ เลือดสดๆไแอมนมันจะแอัน <Okay. S 3> <ac cussion> ี้มันแแอมยู่ห้องพี่กินกีนั่นุกันเราพ่มีควาสุขเ่ิงในมันอาจะมีเดเลือดสดๆจะเกาแล้วค่อยเบิกหนังนี่นะสดา ป๊น่ะป๊อเปนพีเจ้าวินะเอาเห็ดแวนอีเบแตะเแทนทูตำเดียวใช่ไหมโอต้เดียวอุอันนี้มนเจ้ากับอันนั้นกาเนื้อันนั้นอ๋ออ่อผุดไงผุดไงมาต้อะไมาหนมาเด้อปักหลายต้นนึงเอาลต้นยาวใช่ปะ าอันสันะ้เอาตอนพอดีจีนะเอาเ่าก็ได้ตอวนั้น้เลยพักมือเดียวใรงกางมันจะชันนี่มันง่ายมียาบดงงองวะียะมียาบละนาดอันนี้พี่เฮาพาพี่เฮามาแคยัง้ัอสบายัก็ได้กระปุ

โอ,โ,โ,อโอ้ทิ้มชั่มนี้ต้อนคลุโคลเหี้ยววะได้เลยหาวันทิ้มหมดนะปอโตพี่น้องโอ้ได้หลายเติบได้หม้อเหามันใหญ่หมอ้อเาตะเกามันน้อยถ้าเป็นหมอ้อตะเกานอยเก้าเขานี่กยนะมีเซอร์อันนี้หมอ้อมาแต่เฮินแบบหม้อตอนนี้นะอันนี้นะเซอร์ถอยโบกมาพี่น้องหม้อไนเก้ากัเขาลักมอไรเก้าก็เขาลักเอาไปแล้ว เลือดที่เออเกือบที่โหดที่สุดมาเบิ่งมีแต่เลือดทั้งมื้อเฮเอาขึ้นเด้อ้นไห้ือว่าได้ไหนเติบสองโลเบิ่งคือน้อยมาลุยมาปรุงบาดนี้ปรุงน่ะอู้บวน้มอย่าลูกโนแล้วเน้อครูกวางแกงหน่เนาะครูพลาพลาบ ชมแสนปลาโอ้โหมือนักอดีตเขาบอกเขเรียกว่ารถจัดมือนักกันแซ่บเอยแล้วเอาแล้วรถดีอร่อยทุกใจอะไรก็ลืมหมดใจชุดไหนกูนี่อันนี้นิ่มยังคับพอพี่น้องยินกดละ งูครบปถเวลาเอางูลงแล้วเป็นโคกได้เป็นโคกฮะดแห้งด้วนี่ขออชิมอบแลอไนะ่ วายแก้วเว้ยเนี่ยเบมงอ่ะอัพโหลดงนาทีนงจะเต็มปะหลังจากนีานั่งชั่วโมงเต็มพี่น้องนี่มชั่วโมงกว่าพี่น้องน้ำพื้นขเิมืดละน้ำเติมซองเธอได้น้ำนะเลนดังเลนละอยังไม่นึงบวดมีลมลมอย่โอ้ยบังชกเลนจะลมลมต้มบวดแทนเนาะลมโช ไม่กินข้าวกันนะอีกินแล้วไมกินข้าวแต่บนี้กินแต่ละทใหญ่อตอนนี้มันมีข้าวมนจะค่อยเลนะม้าวมวายสวากายี่มีข้าวไม่มีครบมีแต่จำแจวเอาต้มจำแจวน่าจะปยนะครับเนา มือเลยนะเท้าเลยเหงือกเลยปวยกับมุ้ปยพักมาแล้วนะตัวใหญ่ต้องต้มหึงชั่วโมงกว่าชั่วโมงปลายเพื่อต้มนี่นะต้มต้งแตบ้องหึงนะอันนี้ก็ยังุปยเออตัมานะครับ ดูจะโอได้งูนี่เฮาบุพัพศมันเอาข้าวโ,โพบพวกโูหอมมาแต่เฮิ่อนพูดเล่นนะอุพเพศอันนี้บุพเพศเมือเอากะเนี่กินข้าวละตั้แจ่วจำแล้วนี่จิพึ่งจิมันรู้เลยเมียตั้มแจ่วแล้วกะนซีเอารถแล้วก็เทิ้งานเฮามักนะคือเสาคันเนาะเสาขนันมากก<ด>็ได้ เาจะไปหาอก่อนอก่อนปาจิ้มกระตกเลยพอก่อนเดี๋ยวเราบุงนึงกันได้มาเลยมาเ่ยเพื่อเพื่อชิมเนื้อแซ่บไว้นะโคอชิมามาชิมนะ

อมักพี่ะไรอมมันยังไงเอ็มมันย okay. ังน้อยอยู่เอ็มยังน้อยอยู่เอ็มหนังจะกินพงนี้จะต้อนกินกินกินชาลนาเตยปะแซฟบเอ็มนี่าด้วล่อมกขนาดลายเอนาบุตรลายุตนาบุตรอออืออืาืออวออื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 ่อืออ ทุกงผ่ชนิดแบบเป็นย ah, ังไงมองกินได้นั่นกินเนื้ออย่างเดียอาเปินมนสขันน้งเข้าง คนโปอตัวนมฮิันนีมากได้มได้ได้ไดคไเย็บทอกอืมนเลิชากินแล้วกินแล้วอารมณ์ดีกินแล้วจขันดิป่ม่ันเข้าเลยจขันด้วยน้องจาขันว่กินโลดจันาเาก็ยากอาหารโปรดจกขันนี่คนเลย จำแจวจำกจลูกอาทางนาตอยนึงเจวนาตือหนังมันแ่บหนาะอันนี้เขาเอาแ่บนะชุดเ้นะหนังมันหนังมันแ่บอร่อยมากเลย

ิมเสียบอะไตันโดิน้นเหรลแต่ไม่้นม hmm? ่เดอนาคิดยิงนะเอ็มาละแกมาเบ่งมาไปหนักหนึ่งเด้อหนักไม่แคดๆฮะจะอะไรตรงห่างมันแซบมันหลายเนาะ

โอ้ทีมงานน่ะขมุขมุมอยู่อ้าวอู้เแมงกรเด็ก yup. ก oh, oh, ินกิซินไก่นี่ใช่บป่เอ็มใช่เป่นกปูดยไก่อ้าม่าเมกินข้าวได้งไวขึ้นป่าน้ำพอแล้วแบบนี้าโลนอืต้งดูสาวลาซ้ำขี้ให้ไม่ได้ให้นะเองนะ เอมขี้ให้เนาะนองคกิไมาพอละน้ำนะกินนากระพ่นออกโอ้ทีงานกิดลายได้น้ำมันจังต้อน้ะนะเนยนตกามดุังนะโอ้ลายต้อนเลยนะโอ้ยมันสองต้นหนึงของัมของมถือว่าตัวใหญ่งพี่น้องกินสองสามต้นก็อิ่มโอ้เบื่อคอในเต็กน้ำมาพอละ เสดาสำคัญมีมานำเพี่นว okay, <il> ่าจะไปหายกับบีจะไปใช่พี่น้องกินนำแล้วพี่น้องตอนนี้กัถือว่าโอ้ไม่กินทั้งวมันนี้ก็ถือว่ามานแห้งพี่น้องตั้งแต่เกิดมากนะเคยหาก็เคยเห็นงูสิงหน้าที่ใหญ่ขนาดนี้พี่น้องน้ำหนักกับวระาณสองโลปลายว่าปกติงูสิงหน้ามันเคยไม่เคยเห็นใหญ่ทำนี้พี่น้องก็เห็นแต่เฉพาะเป็นงูจุกอ่างนะวันนี้ก็ถือว่ากินข้าวน้ำแล้วกัทีมงานแล้วครัเก็บเกล็กของยืมเงินได้พี่น้องอุตส่าหดาพันธุ์ทัววังบอกว่าเ้อเอาเก็บยานางมาให้อแน่พนว่าเพอนพันธล์ ขุดเอาเลยนะขุดเอาเมื่อเวลายเยอะน้องจะเลอะเอา ไปแล้วไปวันนี้เราพี่น้องคลิปนี้ก็บชม้นนี้เรพี่น้องคอนเสร์ตพี่น้องทุกคนที่ตามามาครับ z มแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฟ้าตลอดมาพี่น้องวันนี้กับตัวมือก็พี่น้องมืออื่นปบราณจังมาใหม,ม,ม่ในหน้ากะับมาวันนี้ก็ถือว่าพี่พก็ได้มีลายไปเลยพี่น้องมาจุ่มแม่ละโคลสัมมาแปลงโคลัน มีไม้เท้าไปเห็ดไว้ครับพี่นอ้องตัวตัวเป็นต้นอ่ะขอที่ไม่คลิปหน้าหรือว่าอีพีหน้าสวัสดี